คนบุรีรัมย์รู้หรือยัง ที่บุรีรัมย์เขามีร้านโบ๊เบ๊แล้วร้านโบ๊เบ๊เขาขายเสื้อผ้าสำเร็จรูป
ร้าน
ราคาโรงงาน แล้วร้านโบ๊เบ๊ตั้งอยู่ที่ไหน ร้านโบ๊เบ๊ตั้งอยู่ถนนเส้นบายพาสเส้นเดียวกันกับมหาวิทยาลัย เฉลิมกาญจนาบุรีรัมย์แต่ถ้าลูกค้ามาเส้นทางวงเวียนช้าง ลูกค้าตรงมาเรื่อยๆเลยมาทางไปสตึกถึงแยกสโหนก่อนถึงปตทบ้านยาง
ตรง
ลูกค้าเลี้ยวซ้ายมาเลยค่ะ ขับตรงเรื่อยๆเลยประมาณ 1 กิโล จะเจอมหาวิทยาลัยนอร์ทอีสเทิร์นจะอยู่เยื้องๆมหาวิทยาลัยนอร์ทอีสเทิร์นนอร์ทอีสเทิร์นจะอยู่ซ้ายมือ ส่วนร้านเราจะอยู่ขวามือ ลูกค้าขับเลยนอร์ทอีสเทิร์นมา ทางร้านเราจะอยู่ขวามือ จะมียูเทิร์นให้ลูกค้ากลับมานะคะ จะมาถึงหน้าร้านทันที ถึงแล้วค่ะ โบ๊เบ๊บุรีรัมย์หรือในนามจันค้าส่งนั่นเองค่ะ ลูกค้าไปช็อปข้างในกันค่ะ มีอะไรกันบ้าง ไปดูกันเลย ร้านเปิดทำการทุกวันตั้งแต่ 8 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็น ลูกค้ามาช็อปกันเยอะๆนะคะ